เออเว้ากันง่ายๆโลดสี่หมื่นโอ้หมื่นสี่สามร้อย
หมื่นสี่พันสามร้อย
ครับ
แม่นี่นะ
แมนต้องให้ราคาดีกว่าหมู่ก็ขายโหลดบ่ต้องไปฟังเสียง
แม่นแล้ว
อย่างอยู่สี่พันเราเดินไปก็ขายตัวนั้นก็ได้ค่าน้ำมันสามร้อย
หาสำนั่นน่ะซุมื้อนี่หาหลายบ่ได้ดอก
โอ้ยเดี๋ยวจะคิดว่าจังไดเนาะก็ใช้มารถจากของก่อนได้
หมื่นสี่พันสามร้อยหมื่นสี่พันสามร้อยครับหัวสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเกือบเกือบห้าสิบแม่แยกลูก หมื่นสี่พันสามร้อย
ค่อยพรเจ้าหรอก เขาก็ให้อยู่หรอกราคามันนั่นล่ะ
แม่ลูกดิ
ไม่รู้
แม่ลูกครับ
ชาโลเลนนะ
ครับ
แม่นว่าแต่
ให้ ให้กันหอดใส่หรอนี่
สองหกพันมันห้าสิบแปดครับ
ของไปบ่
รัก
หมื่น
มีเลย
หมื่นหกพัน
เออหาบ่มีเลยงัวนั่น
เราเลยไปซื้อกัน
ก็หาอยู่นี่นี่แหละ
เออ
ก็หาบ่มีอยู่ใส่เนาะ
หมอกันหาแปดเราเราขอสองร้อยขายสี่เราไป
ข่อยขอเราร้อยหนึ่งเราก็บ่ลด
อุ้ย
บ่เราเจ้าหกสิบอยู่แต่ใดมา
เงินลอยเดียวได้จังสิบ่ลดกันกันเนาะอีพ่อเอ้ย
บ่อันคอยคอยได้ยินแต่เราเว้าได้นี่คอยคอยว่าสิมา
เดี๋ยวข่อยเอาเอง เจ้าก็อย่าเอาเพิ่นก็อย่าเอาเอาให้ข่อย
บ้านนี้บ้านนี้ผู้ซื้อขอเงินลอยเดียวนี่นะ
เอา ขายขายให้เราไปสาเราขอต่อร้อยเดียว
อืม
เออขอลอยเดียวก็ให้เราไปตัวเงินลอยเดียวเออ
ให้เราไปซะ
บ่เสียหาสิบเก้าร้อยยังวะ
เออ นั่นฮะเรา
เราให้
ขอละร้อยหนึ่ง
เราให้หมื่นห้าพันเก้า
หาพันแปด
พอละหามันแปดจะจะหาสิบเก้า
เออร้อยเดียวซื้อใส่ล่ะ
เออร้อยหนึ่งมันหาบ่มีมันงัวมันถือแง่งละ
โว้
แม่
เด้ถือกี่หลีงัวน่ะ
น
ห่างกันซะห่างห่างบ่ต้องซื้อเดี๋ยวเงินร้อยหนึ่งหนึ่งเศร้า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 เงินร้อยเดียวเศร้าซื้อกันเลยนั่น
เออขันบ่หารเนาะ
เออเศร้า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 
เราบ่ควงเลย
เออไผจะให้ก็ให้ตัวเงินร้อยเดียวเนาะสร้างเว้าบ่เว้ากันดอกเงิน
ได้บ่ไปมัน
เงินร้อยหนึ่ง
ไปไปจูงไว้สมผลนำเนี่ย เอาเสียเอาไป
เงินร้อยหนึ่งไผสิเสียสละก็เสียสละไป
อืมบ่ผมบ่มีหยังอะนะบ่ขอพอได้ค่าน้ำมันน้ำมัน
บ่เรื่องได้ฮะมันบ่ได้หลายดอกซุมื้อนี่เออไม่ไผได้หลายดอก
อืม ร้อยสองร้อย
แม่นไม่ไผได้ก็ได้หลายดอกงัวควายซุมื้อนี่ หาพันแปดหมื่น
โอ้ยตั้งแต่ลูกมันก็หาพัน
โอ้ยขายให้เราไปนั่นเงินร้อยหนึง
ไปให้อยู่คนละร้อยหนึงแหม
อืม
เอาคนละห้าสิบบาท มันจังบ่
ว่าตัวนี้ไปส่งเราอยู่บ่
มันจังเกิงกัน
เออ
ใส่เจ้าของหัวมันอยู่ไส
ข่อยสิเป็นกรรมการให้บัดนี้ข่อยให้กำไร20บาทก็บ่ให้ข่อยเอาคนละห้าสิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยด้วยตรงหัวตัวนี้ก่อน
หาพันแปดแม่มันหมื่นลูกมันเป็นโตสี่พันโอ้ มันพ่อซื้อได้งวดตัวนี้เนาะพ่อซื้อได้นี่
เอาเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ย
โอ้ยข่อยเป็นกรรมการให้ได้บัด
แต่แต่ผัวเจ้ายังอันแต่ผัวเจ้ายัง
อันอันผู้เป็นคนซื้อกับพ่อด้านซื้อได้ร้อยหนึ่งอันผู้ผู้อันนี้ก็เป็นพ่ออันนี้
ขายกับลงมาผู้ซื้อก็คือไปคนละห้าสิบพอกันเกิง
เออ มันเป็นตาสื่อแม่งัวโคมนี่ไหม
แต่ซื้อง้อไปแต่
เออ
ข่อยเป็นกรรมการให้แล้ว
ซื้อแห้งเลยจังว่า เจ้า
บ่
ข่อยก็บ่ได้วันบ่เป็นตาซื้อ
ว่าผมจะเอาเมื่อบ่เลย
บ่ได้มายองไผเด้อ
เออบ่ได้ยอม
เออบ่ได้มายองไผเด้อ
บอกก็ยังไงราคานี่ในตลาดนี่ให้หาเบิ่งเลย
แม่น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 
นี่นี่ผมกล้าท้าให้หาเบิ่ง
เรารถมันคือ
ลูกมันก็ไปโต
นี่ว่าเราอยากได้ผมเลยลดลงมาให้ร้อยหนึ่ง
ตีง่ายๆลูกมันโตสี่พันแต่ตีถือสุดแล้วนี่ลูกมันโตสี่พันแม่มันโตสองพัน
เออ
หมื่นสอง
มันไปรอน้ำบ้านมันบ่มีเลย
เออ แม่นมันบ่แม่นงัวบ่พอซื้อ นี่ถือว่าตีถือสุดได้ลูกมันงัวเลเซาะเซาะไอ้สี่พันนี่นี่
ว่ามัน สี่พันนี่เขาอยากจะซื้อ
แม่น แม่หมื่นสองอ่าอีหลีงัวเลพอซื้อ
ไปรอน้ำบ้านมันบ่มี
คัน คันจะออกไปปั๊บคนเสียบปั๊บเลยนี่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 
เดี๋ยวที่นี่แล้ว
งัวหนึ่งมันราคาหมื่นห้าพันเก่าเขาจะเอากันเนี่ยมันพอซื้อได้นี่
นี่บ่
เออ
เจ้าซื้อได้
ลูกมันตีไปสี่พันแม่หมื่นสองพอซื้อได้ทำนี่
พอถืออยู่มันเหงาแม่ถ้าเรา
แม่บ่ฮอดสิบเอ็ด
แม่น
เงินร้อยเดียวไปต่อเขา
นี่นี่ขุนขึ้นไว้ทั้งหมด
เนาะ ไปหาเห็ดบัตรมาให้ก็ให้ไปต่อหาตึกเก่าก็ให้เขาไปนั่นเออ
โอ้ยอยากให้ไปเฮ็ดเถอะเอาไปโหลด
พูดซื้อข่อยบ่ได้ซื้อ
นั่น
อืม
เลย
บ้านนี้คนซื้อจังสีบ่เห็ดบัตรให้เขาเขาจะไปออกจังไหนเฮาคนขาขายเนาะ
เดี๋ยวมันก็เฮ็ดให้อยู่มันบ่ได้ยากดอก
แม่นแม่นแม่น แม่นอยู่ดอก
เออ
เฮ็ดให้ปัดให้เขามันง่าย
โอ้ย
อันเพิ่นบ่ได้ขายเพราะว่าเมื่อแท้ใดงอกคอมนี่
มันก็แม่นนะแนมเบิ่ง
ก็แม่นแล้วเนอนนำบ่ได้ขายเขาเมื่อ
แม่น
แม่นั่นล่ะ
แม่น
บ่ผมอยากเอาไปไว้อยู่เด้
มันก็แม่นั่นล่ะ
มันตัวดีนะ
โอ้ย
แม่นอยู่บ่เถียงดอก
มันตัวดีเติบ
ก็บ่ได้
ตัวเดียวเนาะ
โอ้ยเจ้านั่นที่โพด
พอคุยกันพอแล้วพอคุยกันพอแล้ว
ข่อยก็รุดให้อยู่ที่จริงข่อยจะบ่รุด 6,000หัวนั่น
แม่นแม่นแม่นคุยกันไปนี่ก็ส้มไม่ซื้อหรอก
เออ
แต่ว่าหันว่าขอกันก็คนขาคน
มันนั่นไปเบิ่งงัวพุ่นน่ะตัวงัวไปลงกันบ่ เสียงนี่
บ่แม่น
ซึ่ง
ข่อยไม่เสียค่าบัตรให้เราอีก
แต่แล้วแต่งัวไปให้เขาหมดแล้วบ่
เจ้าเอาอะไรเย็น
คุยกันแล้วบ่งัวขายขึ้น
บ่บ่บ่เก้าร้อยค่าบัตรนั่นละเก้าร้อยนั่น
ขายแล้วบ่งัวตัว
แล้วก็ทำแปดร้อยคือเก่าแล้วก็ไปเฮ็ดบัตรให้เจ้าคือเก่าบ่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 ให้อีหลีเลย
อ๋อเพิ่นมาซื้อไปขายต่อกันน่ะ
บ่เฮ็ดบัตร
บ่แต่คนซื้อเลี้ยง
อีหลีมันบ่เหลือหยังเนาะ
โอ้
ออกไปบ่เหลืออีหยังแหม
เพิ่นก็เป็นนายฮ้อยคือกันตัวเนาะว่าแต่คนไปซื้อไปเลี้ยงตัวเนาะ
โอ้ยก็เพิ่นเป็นเฒ่าแก่ใหญ่เนาะ
บ่อ๋อ หมื่นห้าพันเก้า
ว่าเมืองไทยให้ยัง
ก็ทำมือหนาพัดแปดตลาดเพราะว่าเขาสิไปเฮ็ดบาป
ฮะ เพิ่นซื้อกันหมื่น หมื่นห้าพันเก้าหมื่นห้าพันเก้าแม่ลูกแม่มันสูงร้อยสามสิบห้าลูกแม่ลูกเล่ฮะ อ่ามันบ่แม่นดอกเขาไปขายได้เลี่ยมหมดแล้วเขาระดับคนซื้อคนขาอืม
ลูกมันเมือนท่านแม่มัน
แม่มันหมื่นสองลูกมันสี่พันแม่แม่นบ่หมื่นห้าพันเก้าแม่มันสูงร้อยสามสิบห้าลูกเล่ลูกแปดสิบเซนหมื่นห้าพันเก้า
โอ้ยบ่ได้ขายละเขาให้หาร้อยหกร้อยอยู่ คนหมดนี่เขาให้หมดทุกคนละง่วง
เอาไปใส่ยานะ
เอาว่าเถิกตีน้อง
แม่นผมผมจะเอาไปเฮ็ดใจพุ่น
แม่นอยู่พระเจ้าเท่าไหร่แปดพันพุ่นน่ะติ
จำแปดพัน
จอยเท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดพันสอง
งัวมันมีระเบิดเนาะมันเหยียบ
เอาห้าร้อยไปป๋าไปสั่งให้ไปถ้าได้กระเบถ้าได้กระเบ
งัวมัน เว้ายากนะ
เอารถรถให้ร้อยหนึ่งไหม
โอ้ยเจ็ดสิบเก้า
อะเจ็ดสิบแปดสัตว์ไป
นั่นลงอีกแล้ว
อ่า ขายแล้วบัดนี้ ว่ากันหาร้อย บ่บ่หาร้อยบ่ได้ขาย
งัวมันถึกระเบิดมา มาเบิ่ม
ครับผมครับ
ไปซะเจ้าน่ะบ่อยากเว้าดอก
เว้าแน่เว้าแน่
อืม
เว้าจักหน่อยแน่น้ำเล่า
เผากินเบิ่มเผาคุยใหญ่เบิ่มโอ้ยขี่ไหล
ได้บ่ล่ะปะมันยกแปดเลยดินี่
งอเถิกงอเถิก
โอ้ยเขาอ่าเจ็ดร้อยหกร้อย
นี่อบตนี่
เขาให้หกปัญหาอยู่สิ
หกเจ็ดห้านั่นก็ล้านโพดจริงๆอะเอาแปดร้อยไปไปเอาแปดร้อยไป
เบายากเนาะแต่ละคนเนาะ
เจ็ดพันแปดร้อย
หาเขาเห็นเขายังอีกป่าเอ้ย
ปลาเขาเห็ดกับพันหนึ่ง
บ่
สองร้อยหนึ่ง
ละนี่นี่เขาให้หกร้อยอีหลี
เออ
ไผละให้กระสร้างเขามันยกแปดแล้ว
เด้ บ่ได้ ไอ้เดี๋ยวสิถามมันซื้อจังไดบุถามก่อน
บ่ต้องไปถามนางลงหมองเก่าเออ
หาแต่เหลืองแต่เหล้าเนาะโอ้ยเผาขายให้น้องมันเผาแล้ว
เขาเบิ่งอีกแล้วพุ่นมันมืดแต่คนเบิ่ง
เอาหาร้อยเอาหาร้อยเอาหาร้อย
บ่ละบ่บ่ได้บ่ได้ขายดอกบ่ได้ขายดอกเอาเอาซ้ำเอาเอาซ้ำเขาให้ไป
น้ำหมูน้ำมันมันหนาอีก
เออทำให้หกร้อย
หกร้อยไป
โอ้ยหาร้อยมันก็บ่ขาย
เออ
บ่คันคันสิเอาพุ่นบ่เอามืดได้คนเบิ่งตัวนี้แต่ว่ามันบ่
แล้ว เขาก็เบิ่งอยู่เขาเบิ่งซื่อ
บ่เป็นหยังดอก ขายเอาหกร้อยหันเดียวก็สร้างมันเสา หาร้อยนั่นล่ะ ไปไปละบ่ขายเสา ผมร้อยไปเฮ็ดบัตรคือเก่าล่ะไป เสาขายละ ผมร้อยไปเฮ็ดบัตรหาร้อยบ่ต้องเฮ็ด
เป็นคนขาคนขายยังสิบ่เฮ็ดให้เขา
มันบ่แม่นเฮ็ดอยู่ แต่ว่าก็เอาหกร้อยสิเฮ็ดอยู่สร้าง
กันนี่เด้อใครไปเฮ็ดเออใครไปเฮ็ดนั่นเออ
มันก็มีค่าจำเก่า
7,600บักเถิก7,600ครับบักเถิกงัวเม็ด20งัวเม็ด20ครับซื้อกัน7,600
ป้าดีตัวเสีย
เจ็ดพันหก
คันเราย่านไหนก็ได้หลายกันซื้อเราเท่าใดก็ขายให้เราได้
เออ ตัวนั้นยังได้ให้สามร้อยเนาะ สามร้อยเนาะ ตัวนี้มันต้องใหญ่กว่าอยู่ ลงใส่แล้วนุ่มลงใส่
รถไฟจะอยู่แจนั่นเด้อ
เออ ลงลงลงวาลินเนาะรถพี่ครับ
ขายได้ตัวจักบาทฮะเขาขายได้ตัวจักบาทอะ
เจ้าเดียว
ได้ตัวจักบาทล่ะ
ขายสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่น
สองหมื่นสิบห้าร้อยสองโต๊ะนี่นะ
แม่น สองโล
สองหมื่นสิบห้าร้อย
บ่ได้ตัวกันดอกขายซ้ำนั้นซื้อได้กัน
สองหมื่นสิบห้าร้อยสองตัว
เพิ่นให้สิบห้าร้อยตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งที่เนาะ
แมนตัวนี้บ่สิบ่ถึงหมื่นสามนั่นนี่
แม่น
เออ
ที่สองพันห้า
เออ ตัวนี้ตัวนี้เก้าพันหาอืม ว่าสิตีตัวนี้เก้าพันหาตัวแล้วนี่มั่วแม่ขาวสองหมื่นสิบห้าร้อยร้อยสามสิบห้าสูงร้อยสามสิบห้าได้ร้อยสามสิบ
ว่าว่าเจ้าหกพันกว่า
ผมเศร้าหกพันแปด
ไก่เคียงอยู่
เขาให้หกแต่หกพันห้าเลยผมก็ขายผมเอาหกพันแปดห่างกันเงินสามร้อยฮะของชีวิตแต่ผมบ่ได้ขายอย่างนะพวกนี้เขาก็ให้หกพันห้านี่
ให้ผู้สาวสา
บอหาหาหาผู้เฒ่า
เอาจังสิซะว่าว่าว่าไปสี่ข้านร้อยอีกเอาเอาหกร้อยขายบ่
เอาเจ็ดร้อยเอา
บ่หกร้อยวะ
ของขาย
บ่บ่บ่
หกร้อยก็ต้องเห็นหนัง
บ่
หันหกร้อยผมไปเฮ็ดใบให้ได้
บ่มันออกเฮ็ดใบเดียว
ผมขาดทุนหลายแล้วเด้
บ่เฮ็ดสองใบดอกเฮ็ด
หันเจ็ดร้อยผมเฮ็ดให้ให้ละให้หักร้อยหนึงอ่ะเอาหกร้อย
เฮ็ดใบเดียวเฮ็ดใบเดียว บ่ เอาหกร้อยไปเฮ็ดใบ
โอ้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
หกร้อย
ผมขาดทุนหลายได้นี่
เท่าไหร่หกพันน่ะ
หกพันหก
ไปไหนหกพันหก
ผมจะเอาหกพันเจ็ดผมอะให้
ก็แล้ว
อ๋อ
หักไปร้อยหนึ่ง
อ่าไป
กับผมขาดทุนอีกแล้ว
เอาหกร้อยไปเฮ็ดใบว่าใบเดียว
เออเจ็ดร้อย
บ่บ่บ่
บางหนึ่งห่างกันสามร้อยเลยนี่
ซื้ออีหลีตัวเหรอ ซื้อไปชิมไว้
มันทิ้มไว้มันบ่ผิดหวังดอก
ท้องบ่นุ่มก็มันมีหีก็เอาเลยเอา
เอา
เอา
ก็คือเมียเอาเมียบ่มีนมก็
ว่ามันหีมีหีน่ะเอา
เออ
เอา
ร้อยหกร้อย
เอา
เจ็ดร้อย
บ่ บ่
เจ็ดร้อย
หกร้อยพวกเฮ็ดใบมาใบเดียวใบเดียวเอา
เอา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 
เงินมาหาจะให้มันหนีเชื่อค่อยหนี
อืม
ต้น
อ่าอย่าอย่าคือตัวน้ำหอยนะ
ขาดทุนหลายเลย ขาดทุน
เอาแล้วแต่ครับ
สี่ร้อย
บ่หกเราเอาไปเอาไปไปเฮ็ดใบมาใบเดียว
แล้วแต่เด้ออ่าแล้วก็จ่ายผมหาร้อยหักกันเลยง่าย
ใบเดียว
อ่า
เออกระจายผมหกพันห้าเป็นบ่
ซื้อขายกันหกพันหกร้อยครับ แม่ลูกลูกแม่มาไทยหกพันหกร้อยแม่ร้อยยี่สิบลูก
ให้มากก็ให้แต่หกพัน
เจ็ดสิบเซนหกพันหกร้อยหกพันหกร้อยครับ
แล้วกันเลย